โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องฟิสโมกวันนี้ไม่ใช่ละ ใช่วันนี้อยู่กับช่องฟิสโมกกลับมาอีกแล้ววันที่2เราจะมาเล่นเกมรถไฟนะครับ นั่งคือหน้าตารถไฟก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
เย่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 ตรงตรงตรง
ซึ่งเราก็จะมาเล่นกับน้องผม น้องผมแต่งตัวโคตรเฟี้ยว เราจะไปกันสลับกันก่อนใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้ว
งั้นพี่ฟิวขอก่อนนะ สลับกัน
ด้วย
ตามมาตามมาเลย
เก็บหัวที่เป็นแต่ไม่ดีกว่า
เอามาร์คเป็นคนลากก่อนไหมมาร์ค
โอเค
ไปเลย ถ้ามาร์คเป็นคนลากก็เข้าไป
เอาตอนนี้ได้
เข้า ไม่ เออ นั่นแหละ โอเค ไปกัน
เลย
ไปกันเลยนะ แล้วก็บินขึ้นไปสู่ท้องฟ้า โอเค ไป เบรก อีกได้แล้ว ไปเลย ไปเลย
เดี๋ยว
โอ้ย ใช่ ค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยๆไป
เบรก
โอเค โอเค ไปค่อยๆ ค่อยๆ
เยอะ
ค่อยๆ
เบรก
ค่อยๆ มา ค่อยๆอ๋อ
เบรกไง
เบรกก่อนอี
เบรกเบรกเบรก
โอเค ทะเบียนรถ 9X 8 เบรกเล็กโอเค
เบรก
โอเค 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 ไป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  ตอนนี้ก็นะครับ ไปกับน้องผม
เบรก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 
โอเค โอ้ย มาร์คสลบเลยเป็นลมแดดหรือเปล่า ไป
กินน้ำมาแล้ว
เดี๋ยวไปเร็ว ไปเร็ว กินน้ำมาแล้วเหรอ โอเค ไปไป
ไม่หลับ
เฮ้ยเพื่อนนายก็ถอย โอ้โหเพื่อนสลบเลย โอ้โหเพื่อนติดบั๊กไปไป โอเค ค่อยๆค่อยๆโอ้ยโอ้ย มาร์คเดินชนป้ายอ่ะ โอ้โหล้มไปเลย โอ้ยเพื่อนทำไมนายต้องมาอัดกัน3คนด้วยเนี่ย
ไม่ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเพื่อนออกไปดิ เพื่อน โอเคเราก็ไปเป็นทีเรียบร้อย เพื่อนนายก็ใจเย็นๆก่อนสิ เราค่อยๆไปทีละคิวได้ไหมเนี่ย โอเคเราจะไปกับน้องเราก่อน โอเคมาร์คค่อยๆไป มาร์คเบรกเอ้ยถูกค่อยๆไป ค่อยๆไป โอเค โอเคไม่ใช่ ถอยหลังมานิดนึงถอยหลัง เออ ไอ้เพื่อนใจเย็นๆเพื่อนเออเร็วเร็วเร็วได้ไหมได้ไหมได้ไหม เฮ้ยเรามาเล่นกันมาดูกันว่าเราจะไปไกลแค่ไหนนะครับ มาร์คอย่าเพิ่งไปลงลุกมาก่อนไปเร็ว
เบรกไปแล้ว
ยังไม่ได้เบรกเลย ไปได้ไหมโอเคไปเลยไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ถอยหลังหน่อย
ถอยหลังทำไมเล่าเราต้องลงไปข้างหน้าสิเพื่อนอาจจะเย็นๆไปไม่ใช่ เบรกมาก็รีบเกิน ไปจะถอยหลังทำไมเนี่ย
มันไปไม่ได้เลยเนาะมันไปไม่ได้
ก็ไม่ต้องถอยหลังสิมันก็ค่อยไปสิ ไปค่อยๆไปใช่ใช่ค่อยไปนั่นแหละ
มันหมุนน่ะ
มาร์คโตละตาย
มันหมุน
ก็มาร์กอ่ะโธ่ ไปมาตามไปถือละ ขอหมุนก่อน E
ไปก่อนแล้ว
โอเคนะมาร์กไว้ก่อนเลยเหรอหมุนก่อนโอเคเราจะได้ เลยคุณชนะฟรีแจ้งตึงเอ้าชนะฟรีเฉยนะเอ้า ตึงว่ะตึงว่ะเริ่มมาก็ชนะแล้วอ่ะ
แปว
โอเคมาร์กตามพี่ฟิว ไหนมาทางนี้มาทางนี้ โอเคมาโอเคพร้อมยัง
แล้ว
ไปกันเลยโอเค let's go
โอ้มีคนเข้าคนเดียวเด็กเนี่ย
โอเคเราจะมาเริ่มกันตอนนี้มาไปกันเลยนะไปเลยนะ
ไปเลย
โอเคเบรกด้วยนะโอเคโอเค
ทันเลยทัน
โอเคโอเค เบรกทันด้วยโอเคพี่จะพาซิ่ง นี่เป็นไงดีสเต็ปดีสเต็ปดี
เบรกเบรก
อย่าเพิ่งเบรกพี่หนักเบรกเบรกเบรกโอเคมาเกือบตกเพราะมาเบรกช้าเกินไป โอเคมาค่อยๆเบรกเบรกเลยเบรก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 โอเคเบรกเบรกตลอดเบรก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  เบรกตลอดเลยเบรกอยู่ใช่ไหม โอเคโอเคพี่จะเนี่ยมันจะได้ไปง่ายๆ
เบรกอย่างเงี้ย
โอเค
เบรกค้างเอาไว้เลย
โอเค โอเคไปแล้วก็ทีนี้ก็จะไปได้นี่โอเคโอเคปุ๊บอ่ะแล้วก็จะไปได้แบบชิวๆนะครับวิธีการแบบผ่านไปแล้วก็เอ้ยติดไอรถไฟก็เล็กจริงๆโอเค
ต้องทำอย่างนั้นด้วยโอเค ทำไมไม่ทำให้มันใหญ่มากแบบเนี้ย
โอเคมาหยุดเบรกเลยโอเคหยุดเบรกหยุดเบรก
เบรกค้างอยู่
ไม่ใช่หยุดเบรกหยุดเบรกโอเค โอเคเราก็จะขึ้นไปแล้วเนาะ อ้าวโอเคถ้าเบรกเบรกเลยนะเบรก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 โอเคดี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 
เบรกเบรก
โอเคโอเคเบรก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 โอเคดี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 แต่วันนี้
ไฟแดงอยู่ไฟแดงอยู่
เราต้องรอไฟเขียวใช่ไหม
ไฟเขียวไปได้
ยังไม่ไฟเขียวเลยโอเค เราเอ้ยไฟเหลืองไฟเขียวเฮ้ยโอเคหมดแล้วไปเตรียมเบรกนะเบรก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 โอเค มือเบรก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 โอเคดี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 
เราสนุกกันมาก
เออโอเคโอเค
เบรกเบรก
ไปโอเค
โอ้ย
อุ้ยทางนี้อันตรายนะมาเบรกไว้ได้ไหมเบรกไว้เบรกไว้โอเคเบรกไว้นะ โอเคเฮ้ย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 โอ้ my god
น้อง เบรกไม่อยู่มันจะได้ปล่อย
อ๋อกดชีวิตใหม่ไหมสีเขียวเอ้ามาร์คไม่กดอ่ะ งั้นเราไปกันใหม่ตามมาร์คแล้วโอเค เราจะไปถึงจุดหมายมาดูกันว่าเราจะถึงจุดหมายไหมใช่ไหมมาร์ค
เอานี้เลย
เอานี้เหรอโอเคเข้าก่อนเลย
เดี๋ยว
โอเคเราไปรถเข็นกุรุณารอเอ้าทำไมเออมาแล้ว สลับกันมาดูกันว่าเราจะไปถึงจุดหมายไหม
ปิ้ง
โอเคเป่งมาแล้ว ครับอันนี้
แน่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 
อ๋ออันนี้เบรก อ๋อนี่เบรกมือ
โอ้เบรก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 
อ๋ออย่างนี้นี่อ๋อเบรกมือโอเคเบรก เบรกแล้วเบรกแล้วเกือบตกเกือบตก
เบรกค้างเอาไว้
ทะเบียน 9X8H
เบรกค้างเอาไว้เบรกค้างเอาไว้
เบรกค้างเอาไว้เนี่ยนะมันมีที่กั้นอยู่ เออ เบรกไม่ลงมันเบรกโอ้โหเสียงอี๊ดเลยเมื่อกี้ได้ยินไหม <laughs> กดสีเขียวกดสีเขียวไหมกดสีแดงกดสีแดง
อันไหน มันไม่มีสีเขียว
ก็ข้างบนไง ไปตามไปดูแล้วนะ ไปเข้าเอากรุณาเหรอติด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 กดรัวๆเลย
เมื่อกี้มาร์คลอยได้
ไปลอยได้เหรอ
เมื่อกี้มาร์คลอยได้
อ๋อไปกันพร้อมไหม
พร้อม
อ่ะพร้อมโอเคน้องผมบอกพร้อมไปกันเลย แล้วก็น้องผมก็ยังไม่โตนะครับก็เลยแบบเสียงไม่เข้าเท่าไหร่ ตอนนี้ทำไมรถไฟมันอืดจัง รู้สึกรถไฟว่ามันอืดมาก อืดจริงๆแล้วมีเสียงอีดอีดอีดด้วย โอเคตอนนี้โอ้ยโอเคเบรกเบรกเบรกโอเคเกือบตาย
เบรกอยู่ ค้างอยู่
เบรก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 
เบรกกดค้างอยู่
เบรกกดเบรกไหม
เบรก
โอเคสวยเบรกไหม
เบรก
โอเคค้างอยู่ใช่ไหม
ค้างอยู่
อ๋อโอเค โอ้ดีดีดีเดี๋ยวก็จะเข้าไปข้างในกันเฮ้ย เฮ้ยเอาเอา
ที่มันมีเวลา
เวลาอะไร
เนี่ยถ้ามันถึง10แล้วอ่ะมันต้องปล่อย
อ๋อปล่อยเหรอ
เพราะมันเจ็บตรงนี้
อ๋ออย่างนี้นี่
ถ้าตรงเนี้ยมัน
เออเดี๋ยวมันไม่หมุนให้อ่ะโอเคได้ละ ยัง โอเคดัน
มาร์คเวียนหัวไปหมดแล้วเนี่ยมาร์คมองพี่ฟิวไปทุกทางเลย
ได้แล้วโอเคมีอาหารด้วยเราไปกินอาหารก่อนไหม หยอก รถโอเคเบรกอยู่ใช่ไหม
เบรกอยู่
เบรกตลอดทางเลยเหรอ โอเครู้สึกมันหนักมากหยุดเบรกเลยหยุดเบรกมันหนักมันหนัก
ใช่
เบรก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 โอเคโอเค เอาเบรกเบรกเบรกโอเคโอเคดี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 เดี๋ยวเบรกเบรกเบรก
เบรก เบรกอยู่
ตื่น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 
อย่ากระโด ด เบรกอยู่ทำไม
ตื่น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 โอ้ตื่น ตื่นเอาไงจังหวะนี้ผมมีแรงเป็นเดอะฮักเพราะใส่ชุดสีเขียวโซโลที่คาดอสูรตัวนี้ผมจะทำไงดีครับอ้ออ้อยังตื่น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 ฮ่าฮ่าฮ่าเอาเพื่อนตกไปก่อนเออเดี๋ยวเราจะตกไปตามแล้วโอ้โอ้
เพื่อนทำ ได้ยินเสียงสปีกเกอร์แมน
เอ้ย ใช่โอเคไปกันใหม่ตามมาร์คเราจะไปถึงจุดหมายไหมเนี่ยวันนี้
โอ้เราเล่นมาหลายวันหลายเดือนแล้วนะ
ใช่อันนี้ตามมาร์คใช่ไหมใช่ไหมโอเคโอเคโอเคไปกันเอ้ยเอ้ยลอยได้เมื่อกี้ลอยได้เหมือนมาร์คไป โอเคแล้วก็
โอ้
ไปแบบธรรมดานะ
ย ปิม
โอเคไปกันเลยมาร์ค พร้อมแล้ว ตัวโอ้มาร์คทำอะไรเนี่ยมาร์คโอ้
เดี๋ยว
ตายตาย ไปเร็วไปเร็วเราต้อง
ของวิ่ง
มุ่งสู่จุดหมายที่เราจะต้องผ่านไป
ไป
เฮ้ยนั่นมันแบทแมนเหรอนั่น
ไหน
มาอย่าเพิ่งไปลงแดดตื่นก่อนตื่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 น
ขอวิ่งขอวิ่ง
มาโอเครีบไปกันไปมุ่งสู่จุดหมาย ฮึดตัวเฮ้ยมาร์คเอ้ยเบรกโอ้ my god เหลือ14อ๋อเราเบรกได้สูงสุด10 14โอเคไปกันตามที่อยู่แล้ว โอเคโอเคจะไปถึงจุดหมายไหมวันนี้เอานี่ดูเผื่อโชคดีแล้วต้อง top 1ไงเอ้ย top 2มา อันนี้โอเคเผื่อ top 2ไงมันต้องได้ตึงๆอยู่แล้ว
มากดเข้าไม่ได้
ก็กดใหม่สิกดใหม่นั่นไงไม่ทันละอ้าวเฮ้ยเพื่อนนายอย่ามาแย่งมากดเข้าเหรอ ไม่พบผู้เล่นกดเข้าใหม่มาเข้าใหม่ โอเคได้แล้วเหรอ ได้โอเคไปกันเพื่อนนายจะเข้านายเข้าไม่ได้หรอกพร้อมใช่ไหมมาร์ค
ได้แล้ว พร้อม
ซิ่งไปเลยวันนี้เราจะพามาร์คซิ่งลุยสู่นะครับไปเลยนะครับนี่เบรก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 โอเคได้ได้ โอเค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 ปึ๊บนี่พี่ฟิวแบบมาแบบชำนาญพี่ฟิวใส่ชุด The Hulk ไงพิธีเบรกกันอย่างนี้นะฮะไปกัน เฮ้ยเพื่อนนายเร็วๆสิเราต้องการไปแล้วเพื่อน ชนเลยไหมชนเลยไหมชน
ไม่ต้องชนเดี๋ยวมันหล่น
อ๋อโอเคงั้นเราไปทางนี้
ดูดิมาปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ยอะไรกิน
อ๋อ เพื่อนติดบั๊กเมื่อกี้เราขับถอยหลังไหมไม่ได้สิ เราต้องขับมาหน้าอย่างเงี้ย
โอ้
เพื่อนขอบใจมาก
เพื่อนดี
เบร กเบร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 กไม่ทันแล้วโอ้โหมาร์กไม่เบรกแล้ว มาร์กกดช้าไง เอาใหม่เอาใหม่
ลองมาดูมา
ตามมาร์กแล้วฮะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วโอเค งั้นเราจะหาคู่เล่นน้องผมออกกันแล้วนะครับแล้วก็จะ cast เกมต่อน้องผมบอกว่าแบตหมด ไปกัน เฮ้ยเพื่อนมาเราจะเล่นเกมกับเพื่อนสักตาโอเค
ยังไม่หมดแบต
เพื่อนนายเลือกเลยเราจะเข้าด้วยเพื่อนเข้าได้เข้าได้
ดีแล้ว
อ้าวโอเคเพื่อนเพื่อนเข้าด้วยดิเพื่อนเราไม่มี น้องผมแบตหมดแล้ว
แบตที่ไหนเล่นสกิปปี้อยู่
เพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนไม่เอาเพื่อนไม่เล่นกับเพื่อนละผมไม่เล่นแล้วเพื่อนช้าเกินน้อยใจหยอกเข้าไปกดดิเพื่อน อย่าให้ผมน้อยใจนะผมจะออกไป เอ้ยเพื่อนนะครับเราไอ้คนไหนดีเราจับคู่นะฮะตาสุดท้ายเอ้าเฮ้ยติดบั๊กเพื่อนติดบั๊กเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
What the fuck?
มันไม่ธรรมดาละไปเพื่อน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 อุ้ยอุ้ยโอ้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 เพื่อนโอ้โห
ระวังหน่อย
เพื่อนจะเล่น speed drift เลยหรือไงเนี่ยโอ้โหแม่งดีอย่างเดียวเพื่อนเพื่อนโอ้ยเพื่อนใจเย็นๆเพื่อนโอ้ยเพื่อนเพื่อนโอ้โหดูเพื่อนเล่นโอ้โหวิ่งอย่างกับนักวิ่งในตำนาน
รีวิวต่อขาหน่อย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนให้ตายเพื่อนเพื่อนโอเคโอเคโอเคเบรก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  เบรกเบรก เบรกเพื่อนโอเคเข้าใจเพื่อนเข้าใจ เบรกเบรกโอ้โหเพื่อนน้องผมเป็นหมดตอนนี้ตาสุดท้ายแล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเบรกเบรกเพื่อนไม่นะเพื่อน ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร ที่นี่โอ้ โอ้ให้ตายแล้วก็แพ้จบเกม2นาที วันนี้ผมจะแคสเกมยาวแล้วนะให้ถึงผู้ติดตาม 100,000 นะครับผมก็จะเปิดโลกกว้างใหม่ 100,000 ถ้าใครอยากรู้ว่าเปิดโลกกว้างไงก็ ติดตามไปเรื่อยๆสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์อีกรอบนะครับวันนี้ผมจะลงคลิปวันพุธ นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของวันพฤหัสนะครับกับศุกร์ ใช่โอเคก็สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับฟิวสโมกวันเหงาหาอะไรทำโอเคบ๊ายบายกดกระดิ่งด้วยจะได้ดูคนแรกเลย ดูเป็นคนแรกแล้วก็คอมเมนต์
ด้วย
พอคอมเมนต์เสร็จก็ผมก็จะเล่นเกม คอมเมนต์ไหนที่มีคนตอบกลับเยอะสุดผมก็จะเล่นเกมนั้นแหละโอเคไหมโอเคนะโอเค โอเค บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมบ๊ายบายแล้วมายืนแอคก่อนเป็นระดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์